สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พี่นัทอยู่ในสายนะครับ มาด่วนๆ นะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นจังไดครับผม
มาโค้งสุดท้ายคักๆ แท้นี่
ครับ มาโค้งสุดท้าย
<laughs> มาช้ายังดีกว่าไม่มา
แม่นครับ
มาช้าดีกว่าบ่มาเนาะ
งวดนี้เป็นจังได
ทีหลังอาจจะดังกว่าก็ได้เด้
ครับผม อย่าเผลอนะท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
อย่าเผลอ อย่าเผลอ อาจารย์เราว่าอย่าเผลอ
ครับ
อย่าเผลอและอย่าเขวแล้วอะ
อย่าเผลอแล้วก็อย่าเขวมาครับผม
แม่น
ครับ เพิ่นมาแต่หลายมื้อแล้วบ่พี่นัท
มาเมื่อคืนเนี่ยครับ
สายพระประแดง
แม่นครับ มาเมื่อวานตอนบ่ายตอนแลงแหละ แต่ว่าเฮ็ดเมื่อคืนนี่แหม
ครับ
ที่พี่ทัก เกิดบ่าวเฒ่าไอ้นี่มาพี่ก็ทักไป
ครับ
อยู่เมื่อคืนน่ะ
แม่นครับ พอดีส่งไลน์ พอดีโทรหาพี่นัท เอ๊ะ พี่นัทเพิ่นยุ่งบ่ ก็เลยส่งไลน์ไปถามนะครับผม
ช่วงไอ้เพิ่นในนั่นปิดเน็ตไว้แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นเสียงรบกวนโทรศัพท์เขา
ครับ
รบกวนสมาธิ
ช่วงเพิ่นทำพิธี
แม่นครับ
ครับผม เป็นจังไดงวดนี่ เป็น
โอ้ เลขขึ้นมางามครับ ครับ งามแน่ แต่ว่าจักสิเป็นจังใดเนาะ ก็เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูว่ามันตรงอกตรงใจบ่
ครับ
ครับ ข้างบนขึ้นมา 720 ครับ
720 นะครับผม
แม่น
เพิ่นเอาวิ่งตัวไหนครับพี่นัท
เพิ่นเอาเลข 2 ครับ
วิ่งบน 2 นะครับ
ครับ สายวิ่งเลือกเอา 2
720
ครับ
โอ้ เลขงามอยู่พี่นัท
งามบ่
ครับผม
พี่ก็ว่างามเด้อเด้
ครับ
เพราะพี่ก็มักไปทาง 0 นี่แหละ ครับ ก็มี 0
720
ครับ
กะตัด เพิ่นย้ำตัดสองตัวนั่นบ่พี่นัท
ย้ำตัดสองตัว
ครับ
ทุกครั้งแหละครับ ตัดสองตัวนำเด้อ
ครับผม ตัดกับ 20 นะพี่นัทเนาะ 70 72 โอ้ แต่ว่า 72 นี่ก็พี่น้องนะครับ หาให้ได้ <laughs> ใครอยู่บ่ตรงเลขดังเนาะ
เลขดังตัวใดกัน
8 แล้วครับ ทางนี้ติด 8 บ่รับ
8 โอ้ย ครับ คือกัน ทางนี้ก็ผู้ใดมาก็ 8 ผู้ใดมาก็ 8
<laughs>
แต่อาจารย์นี่เว้าเด้อ เว้าเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อ
ครับ
แล้วผู้ใดมาก็ 8 ทางสายพระประแดงมาก็ว่า 8 แต่อาจารย์เฮ็ดเลขขึ้นมามันบ่มี 8
ครับ
เราก็เลยว่า เราก็เลยนี่ว่า ยัก 8 ใส่ 2 เด้อ ว่าซั่นว่า บ่มี 8 บ่มีแล้วว่าน่ะ
อาจารย์เพิ่นว่า
แม่น สิแม่นนำความเราบ่ คือตอนที่ว่า 0 ดังหลายๆ แล้วว่าบ่มี ครับ 0 นั่นแหละ แต่นี่อาจารย์เราว่า โอ้ ถ้าเป็นไอ้นั่นได้ ยักได้ ยักใส่ 2 เด้อ ว่าซั่น
อาจารย์เพิ่นว่า ระวัง 8 จะไม่มา แม่นบ่ครับผม
บ่ แม่น แล้วว่าเบิ่งจังใดก็บ่มี 8 แล้วว่ะ
โอ้ ครับ
แล้วเราก็ว่าถ้ามาก็อาจสิมาล่าง แต่บนนี่บ่มี ว่าซั่นแล้วว่า
ครับ ล่างนี่พี่นัท
เราว่ายักแล้ว ยักแล้ว สายพระแดงเพิ่นก็เลยเลือกเอา 8 เอา 2
ครับ
ครับ ข้างล่าง ข้างล่างมันขึ้นมาแบบนี้เด้อ ตอนแรกนะ ขอไปมันขึ้นมา 3 3 3 แล้ว 9 มันขึ้นมา 39 ก่อนเด้
ครับ
ขึ้นมา 39 ได้ 39 ก็ พอทีนี้จังใดว่า ไอ้เบิ่งมาอีกทีว่า 2 ขึ้นมา เพราะว่ามาอีกแหม
ครับ
เราก็เลยว่า เอ้า มันสิเป็นจังใดกันแล้ว ก็เลยนั่นแหละที่พี่ส่งไปให้นั่นแหละ
ครับ
มันขึ้นมาจาก 39 ก่อนแล้ว ไอ้ 3 เลข 2 มาถึงผู้ใดก็เห็นว่า เอ้า 2 บนคือมันตอนแรกว่า 2 บนเนาะเห็นว่า
ครับ
เอ้า คือล่างกับมี 2 มาเพราะว่ามาอีก ก็เลยว่า เอ้า เราก็เลยว่าติดเผื่อไว้นะ
ครับ
ปกติมันสิบ่ขึ้นมาแบบนี้เด้ ขึ้นมาก็คือขึ้นมาแค่หางเดียวเด้ นั่นล่ะ นะ เป็นจังใดวะ
ครับ เพิ่นเลยจับคู่ใดพี่นัท
เราก็จับ ตอนแรกเราจับ 39 นั่นแหละ แต่ทีนี้ว่า 2 มันขึ้นมาทีหลัง จนว่าทีนี้แล้ว พากันพิจารณาเบิ่งแล้ว
ครับ
เรียกเบิ่งแล้วว่าเอา 3 แล้วสายวิ่งเพิ่นเอา 3 แหละ เพราะ 3 มันขึ้นมาก่อนนะ
ครับ
ทีนี้ 9 เพิ่น 39 เพราะว่า 39 นะ พอดีจังใด 2 ขึ้นมาอีกนะ 9 หายไปแล้วก็ 2 ขึ้นมา เราก็เลยจับ 32 39
โอ้ แต่ว่าบ่ได้จับ 92
บ่ บ่ครับ แล้วเพราะว่า 3 มันยืนอยู่แล้วไหม
ครับ
3 มันบ่หาย 3 มันยืนอยู่คือเก่า
ครับ
ครับ
เพิ่นเอาวิ่งตัวไหนพี่นัท
เอาวิ่ง 3 คักๆ นี่แหละ
วิ่ง 3
ครับ
ครับ 39
สายวิ่งครับ 39 ที่จริงอะ 39 ละ แต่ว่าทีนี้ 2 จังไดว่า 2 มันขึ้นมาอีก เราก็เลยว่าจับ 32 อีกตัว
ครับ
เพื่อว่า 2 บนมันไหลลงมาล่างนำว่าซั่น แล้วว่า จะขึ้นมาเป็น 32 อีกไหม
ครับ เราให้เน้น 39 บ่พี่นัท
แม่นครับ 39 ครับ
ครับ อ๋อ
39 39 ขึ้นมาก่อน
ครับ บาดนี้ 2 ขึ้นมา
ครับ
2 ขึ้นมา 9 หาย
9 9 ไปทางไหน 2 คือ 2 คือ 2 ว่าแม่น หรือว่าสิเป็น 32
ครับ
ว่าแบบนี้นะ
ครับผม
อาจารย์เราก็ว่า เราก็เลยว่า เออ น่าก็เผื่อไว้ เผื่อไว้ เผื่อว่ามัน 9 มันมา เผื่อมันเป็น 2 เราก็เลยว่าเอาจับ 32 ไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ
ตาก็เน้น 39
แม่นครับ 39
เอาแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พี่นัทชัยภูมิ อ.ภูเขียวนะครับ สายพระประแดงมาเมื่อคืน อย่าเผลอนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ งวดนี้นะครับ เลขบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ
ครับ
วิ่งบนวิ่ง 2 นะครับ 720 แม่นบ่พี่นัท
แม่นครับผม
อาจารย์เพิ่นก็ย้ำว่า 2 ตัวตัดไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวไว้นำนะครับ จะติดชุดบนชุดล่าง ติดกันไว้เลยเนาะพี่นัทเนาะ
ครับสำหรับคนเนี่ย
ติด
คนงบน้อย มักเลขน้อยสุด ชอบอัดหลายๆ
<laughs> นะครับ ติดบนติดล่าง นะครับ 720 20 70 72 ท่านผู้ชมนะครับ 72 นี่ก็มาแฮงนะพี่น้องเนาะ วิ่งล่างวิ่ง 3 39 นะครับ บาดนี้เพิ่นเห็นว่า 2 ขึ้นมา 9 หาย เพิ่นเลยให้กัน 32 ไว้นำ มักชุดงวดนี้มักตัวใดล่ะพี่นัท งวดเนี่ยมีในใจบ่
มักครับ มักในใจที่ตอนแรกที่มัก 0 นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันสิมีบ่บุ
ครับ
แต่พอดีเลขอาจารย์เราเฮ็ดมา มันมีไอ้ 0 ติด พี่ก็เลยมักละ
ครับ
ครับ
เอานะครับ 720 นะครับ ชุดบนวิ่ง 2 ท่านผู้ชม เพิ่นเลือกเอา 2 ได้วิ่งนะครับ 20 70 72 นะครับ กลับกันกลับตัวไว้นะครับ ติดบนติดล่างไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับตัวด้วยล่าง 3 39 32 ครับ
พี่ยักษ์ 8 บ่าวเฒ่ามาใส่ 2 เด้อ
ยักษ์ 8 <laughs> นะครับผม ครับ สามารถทั้ง 2 ทั้ง 8 เจ้ากัน ครับ
เจ้ากันตัว
เพิ่นว่าระวัง 8 จะไม่มา แม่นบ่พี่นัท อาจารย์
แม่นครับ แล้วว่าบ่เห็น บ่หาก็บ่เห็น จังใดก็บ่มี ว่าถ้ามาก็อาจสิมาล่างแล้วว่าน่ะ
ครับ ถ้า 8 มาจะมาล่างนะครับ แต่ว่าบนนี้บ่มี เอา อันนี้อาจารย์เพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าระวัง 8 เพิ่นว่ายักษ์ 8 มาใส่ 2 นะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่า 8 ดังแฮงพี่นัท
อ๋อ 8 ดังแฮงครับ เพราะว่า เอ้า ขนาดสายพระประแดงมาก็ยังว่า 8 แหม
ครับ
ว่าไอ้สายวิ่งพระประแดงมาก็ว่าไอ้ได้ว่า 8 ว่าเบิ่งอาจารย์เฮ็ดมันสิมี 8 บ่ ปรากฏว่าบ่มี 8
ครับ
แล้วก็อาจารย์นั่นแหละบอกว่ายัด 8 มาใส่ 2 เลย
<laughs>
ครับ
เอานะครับพี่นัท บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับ ฝันดีบ่พี่นัท ฝันดีบ่ ลืมถาม
โอ้ อย่า งวดที่แล้วเนาะ ป๊าด 71 หาง 71 เม็ดเดียว มันเป็น 61 ไปได้จังใดโอ้ย
ครับ
มันได้ทั้งลอตเตอรี่ทั้งไอ้นี่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ 71 บ่ตั้งบักหลายใบ
ของอาจารย์งวดที่แล้วให้ 71 ตัวเดียวนะครับ ล่าง
เม็ดเดียว 71 ออก
แม่น
61 มานะ
ครับผม
ไอ้เลขสี่ชุดนั่นก็เห็นเขาเว้าคือกันว่าผิดแต้มเดียวตลอดเลย
เอางวดนี้บ่ได้บ่พี่นัท บ่ส่งมาให้เบิ่งแหน่ เพิ่นได้ตัวใดเอามาเบิ่งไว้
โอ้ ได้มาแล้ว แต่ว่าพี่ก็บ่ได้ส่งแล้ว เพราะพี่ว่ามันผิดแต้ม ผิดแต้มตลอด
เนาะ ครับผม เอาส่งมา
คือเว้าอีหลีเลย
ส่งมาเบิ่งไว้นะพี่นัท ส่งให้ผมมาเบิ่งไว้แหน่นะครับ
เออ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้เบิ่งเด้อ
ครับผม เอาพี่นัท
ครับ ครับ
รบกวนส่ำนี้ เอาพี่นัท เดี๋ยวเลขจากปทุมมีตัวใดแหน่ จะได้บอกเอฟซีเพิ่นนำเลย
ไอ้เลขสี่ชุดบ่
ครับ
เลขสี่ชุดมันมี นี่แหละ มันมีอหย่างวะ เดี๋ยว 83
ครับ
89
83 89
เออ นั่นแหละ มันมีตรงกับเลขอาจารย์นำเด้เนี่ยมันมี
ครับ
83 89 แล้วก็มี 23
ครับ
นี่นะ 93
โอ้ ตรงกันกับ 23 กับ 93 ตัวนี้พี่นัท
เออ แต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
ครับ 83 89 23 93 นะครับ ล่าง
แม่น
ล่างจากปทุมสี่คู่ 83 89
อันนี้ล่างอย่างเดียว
ครับ ล่างอย่างเดียว 83 89 23 93
ปกติมันสิผิดแต้มเดียว งวดนี้มาชนกับเลขอาจารย์ อาจสิบ่ผิด อาจสิเต็มๆ ก็ได้
เอาครับพี่นัท ขอบคุณครับผม เฮงๆ รวยๆ ครับผม
ครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ เอานะพี่น้อง สายด่วน <laughs> จากพระประแดงนะครับผม บนวิ่ง 2 720 เม็ดเดียว หางเดียว สองตัวอาจารย์เพิ่นย้ำไว้อย่าลืมตัดเอา 20 70 72 กลับตัวนำเนาะพี่น้อง ให้ติดบนติดล่างไว้ ล่างวิ่ง 3 39 ตัวเด่นนะครับ 32 ตัวรองนะครับ เพิ่นเห็น 9 ขึ้นมา 3 แล้ว 9 บาดนี้ 9 หาย เป็น 2 ขึ้นมา เพิ่นเลยกัน 32 นะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโชคหมานนะครับ สุขุสุขคนเฮงๆ รวยๆ เด้อครับ สวัสดีครับ